สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่พี่น้องๆ วันนี้ครอบครัวหัวยุ่งจะพามาแยกกระถางนะคะ แยกไซส์กระถางเราจะเปลี่ยนไซส์กระถาง อันนี้เราเอาออกไปจากกระถางไปแล้วนะคะ เอาออกยังไม่หมดหรอกค่ะ อันนี้เราจะ ถ้าจะเอาออกจากกระถางนะคะ เราต้องบีบกระถางก่อน อันนี้มันปลูกต้นหนึ่งมันมีกระถางหนึ่งมันมีอยู่3ต้นนะคะ แล้วเราก็จะมาแยกให้ดู เราออกไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง อันนี้แม่ลูกดกค่ะ หัวโตแล้วเลยจะมาแยกกระถาง เอาไซส์ให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เรามีด่างด้วยนะคะ ต้นหนึ่ง ด่างต้นหนึ่งแล้วก็พอใจแล้ว ซื้อมาจากเน็ตนะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆ เราก็เอามาเลี้ยง ก็ได้ต้นขนาดนี้แล้วค่ะ เราก็เลยจะมาจับแยกแล้ว นี่จะทำให้ดูนะคะ ก่อนที่เราจะเอาออกจากกระถางเราก็ต้อง บีบกระถางก่อนนะคะ บีบให้มัน จะได้เอาออกง่ายนะคะ บีบแล้วก็ดึงออกจากกระถางเลยนะคะ อันนี้เราอดน้ำมาแล้ว มันก็เลยออกง่ายหน่อย เราจะไม่ตัดรากนะคะ เราจะปลูกไปเลย กระถางนี้มี4ต้นยิมโนค่ะ บีบๆแล้วก็ เราบีบๆหน่อยแล้วก็จะออกมาง่ายค่ะ แล้วก็ค่อยดึงเบาๆ จะคว่ำหน้ากระถางลงก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วออกมาหมดแล้วนะคะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get
ค่ะทีนี้เราเตรียมดินไว้แล้วนะคะ เราเตรียมดินใส่กระถางไว้แล้ว เอาถ่านรองก้นกระถางนะคะ ถ่านหรือว่าหินภูเขาไฟหรือว่า มะพร้าวสับก็ได้นะคะ เรามีถ่านเราก็ใช้ถ่านรองก้นกระถางแล้วก็ เอาดินใส่ ใครมีถ่านรองก้นกระถางก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ใครมีอะไรก็ใส่ไปเลยนะคะ ค่ะ เรามาเตรียมการปลูกเลยนะคะ ทำเป็นรูหน่อยนึง ทำเป็นรูแล้วก็วางแคนตัสลงไป วางแคนตัสลงไปก็กดดินเบาๆข้างๆนะคะ กดดินเบาๆนะคะข้างๆ แล้วก็เติมดินใส่หน่อย เติมดินใส่หน่อยพยุงลำต้น หินเราไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้หินเราหมดแล้ว ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ ลืมบอกไปเราต้องใส่สตาร์เกิลจีแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าด้วยนะคะ นี่เราใส่ไปแล้ว ใส่ดินใส่กระถางไปแล้วเตรียมไว้ เพื่อจะได้ง่ายในการปลูก ทำเป็นรูค่ะ ทำเหมือนกัน ทำเป็นรูๆหน่อยแล้วก็ มองไม่ค่อยเห็นเลย ทำเป็นรูแล้วแคนตัสวางแล้วก็ โรย เอาดินเพิ่มหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อ ไม่ให้ต้นมันโผล่มาก แล้วก็กดดินเบาๆ ค่ะทำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราจะทำให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้เสร็จแล้วก็มาดู ตอนต่อไปนะคะ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel Like having a Bud Light, how's tequila with some salt and lime.
ค่ะ ตอนนี้เราก็ เสร็จแล้วนะคะ
Oh my, am I alright?
ใส่กระถางทั้งหมดเรียบร้อย
Thanks for asking, doing just fine.
แล้ว หินโรยหน้า กระถางเราไม่พอนะคะ
Say that you're looking real nice.
เราก็ยังไม่ใส่
We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ได้ หลายกระถางเลย ค่ะ
You bang harder than 4th of July.
เปลี่ยน กระถางใหม่แล้วดูสวยขึ้นเลย
I think I can go all night, yeah.
ถ้าเรา อยากให้เขาโตไวนะคะ เราต้องจับแยกกระถางนะคะ
The way you bite your lips,
เขาจะได้โตไวขึ้น
blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากับครอบครัวหัวยุ่งนะคะ